สวัสดีครับ อันนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามานะครับว่า Steam Deck ผมเนี่ย จะลง Emu ยังไงนะครับ อย่าง Emu ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมี Xbox มีอะไรต่างๆ ถูกไหม ผมพาเข้าไปดูนะครับ เข้าไปที่ ลงเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ปิดเปิดนะขออนุญาตใช้ภาษาไทยเนาะแล้วสลับเป็นเดสก์ท็อปนะ สลับเป็นเดสก์ท็อปเสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บแล้วก็เข้านี่ แป๊บนึง ใครยังไม่มี Free Font เหรอ Free Form Firefox โอเค ผมอ่านผิดโทษที Firefox นะครับ เข้า Firefox เสร็จ แล้วก็ที่ตรงนี้เลยนะครับ กด X นะครับ1ทีแล้วเขียน EmuDeck EmuDuck EmuDuck นะ นี่เห็นไหม EmuDuck แล้วก็เข้าอันแรกเลยครับ ของเราเป็นโปรแกรม เรา EmuDuck พอเข้ามาปุ๊บกดคำว่าดาวน์โหลด ลงมาข้างล่างปุ๊บ มันจะไอโปรแกรมเนี่ยมันจะมีทั้ง Windows นะครับ แล้วก็มีทั้งLinux นะครับ ของ Steam เราเป็น Linux นะครับ เราก็ต้องเลื่อนลงมาหา ตัว Linux นะครับ ตัวนี้นะครับ Linux เราคลิกไปหนึ่งที แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ เราจะได้ EmuDeck ตัวนี้เนี่ย เห็นไหมเอ่ย พอเราได้ EmuDeck ตัวนี้เราเข้ามาหน้าเมนูนี้ใช่ไหม พอเข้าหน้าเมนูนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามา custom เข้ามันมาปุ๊บใช่ไหมมันเข้าหน้าตรงนั้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็เราก็ติ๊ก SD card นะครับ แล้วก็ไป next นะครับ ไป next ไป next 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 ไปเรื่อยนะครับ แล้วทีนี้เราก็มันก็จะถามเราว่าเราต้องการ emu อะไรบ้างนะครับ นี่ emu มันก็จะถามเราตรงนี้นะครับว่า emu อะไรบ้าง emu ตรงนี้ก็ Ximia Ximia ก็คือ Wii U นะครับ Zeta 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 นี่ก็คือ 3DS นะครับ รูปพิษเหรอ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ที่เป็นรูป ปลาโลมานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับV แล้วก็ GameCube นะครับ อันนี้ Dark Station ก็คือของ P1 นะครับ P1 ก็คือสามารถ save state ได้นะครับ อันนี้ก็ File Card Dreamcast อันนี้ก็คือสามารถ Dreamcast นะครับ เล่น Dreamcast ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Arcade นะครับ Arcade อันนี้ RIM 3DS นี่ก็คือตัว Zita ครับ ตัวเดียวกันผมไม่ติดตั้งครับ DS DS ก็คือตัวNintendo DS นะครับ Game Boy ก็คือ Game Boy Advance นะครับ อันนี้ก็คือ Modern 2 Modern 2 ก็คือเกม Arcade นะครับ PlayStation 2 นะครับ เห็นไหม ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมให้ดู กดกล้องนิดนึง กลัวไม่เห็นนะ ปึ๊บ อันนี้ก็อันนี้ PlayStation 2 นะ PSP PP SPP นะครับ Data P อันนี้ผมไม่เคยใช้แต่ผมติดตั้งมาเฉยๆ อันนี้ RetroArch นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ N64 N64 นะครับ PlayStation 3 อันนี้ Nintendo Switch อันนี้ก็ Play 4 นะครับ Play 4 ก็คือเขาเพิ่งอัปเดตมานะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่า รอเขาอัปเดตให้สมบูรณ์ก่อน ถึงผมจะเอามาใช้นะครับ Yuzu กับ Switch ตัวนี้ตัวเดียวกันครับ ผมติดตั้งตัวนี้ตัวนี้แล้วผมเลยไม่ได้ติดตั้งนะครับ ส่วนEmu ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นของ Xbox ตัวแรกนะครับ ผมไม่มี Xbox ตัวแรกที่จะเล่นนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ติดตั้ง ส่วน Xbox ตัวนี้ก็คือ Xbox 360 นะครับ ผมจะติดตั้งไว้นะครับ เพราะว่าผมเล่นเกม Xbox 360 นะครับ เสร็จละ กดถอยออกมานิดนึงนะครับ กดถอยกล้อง เสร็จแล้วพอเราติดตั้งตัวนี้เสร็จปุ๊บ เมื่อกี้ผมอธิบายตัว EmuDeck ไปแล้วเนาะ แล้วทีนี้ก็ติดตั้งลงมาปุ๊บ อันนี้ผมติดตั้ง EmuDeck เนี่ยไว้ใน Memory 1 TB ผม มันจะมีคำว่า Emu นะครับ ถ้าเราติดตั้งใน SD card มันก็จะเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับ ทั้งหมดเลย เกมเราเก็บไว้ตรงไหน เก็บไว้คำว่า ROM นะครับ เก็บไว้คำว่า ROM ทีนี้ก็เป็นไฟล์เกมต่างๆ ที่เราเก็บมานะครับ อย่าง Wii U อันนี้ก็คือ ROM นี่ผมจะเข้า Wii U ให้ดูนะครับ ไฟล์ Wii U นะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ ROM นะครับ ROM ของผมนะ นี่ก็คือเกม ROM ของผมก็คือในตระกูล WUX นะครับ เกมทั้งหมด 3 เกมที่ผมเก็บไว้นะครับ ถ้าเป็นเกมของ ROM เหมือนกัน ถ้าไปเกมของ Play 2 มันก็เขียน PS2 เหมือนกันนะ หรือ NES มี NES ฮะ NES ที่มี NES ที่มีฮะ อันนี้ NES ขออนุญาตลบแป๊บนึง NES นี่ NES นะครับ Nintendo DS นะครับ หรือจะไปดู Play 3 Play 3 ผมก็มี Uncharted 1 2 3 ก็เล่นได้นะ ปกติ แล้วก็ Tekken 6 นะครับ แล้วก็ Play 2 เนี่ย Play 2 ก็ไฟล์ ISO ครับ แบบนี้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนไฟล์ของ Play 1 ใช่ไหม Play 1 ก็ PSX นะครับ PSX ก็คือ Play 1 Play 1 ก็อยู่นี่ไฟล์ผมนะ คือเราอยากเล่นเกมอะไรเราก็โหลดมาใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์พอเสร็จปุ๊บ เราก็ เข้ามาที่ EmuDeck นะครับ เราลงไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้า EmuDeck ต่อ EmuDeck เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปจากหน้า Steam ละ Steam ROM Major นะ Manager นะ เข้ามาปุ๊บ แล้วก็ next นะครับ กด next ไป ผมก็ อันนี้ผมสมมุติผมจะติดตั้งเกมของ Wii U นะครับ เห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาเลย Wii U Xbox 360 นะครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ที่ลงไว้นะครับ Wii U Xbox 360 กด reset 1ที ว่าตอนนี้เรามีเกมอะไรไปบ้างนะครับ โอเค ปุ๊บ กด save state ปุ๊บ พอเราได้เสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บ เรากดกากบาทออกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวกลับไป return to gaming mode นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าตัวเกมของเรานะครับ แล้วก็กลับไปหน้าตัวเกมของเรานะครับ ก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง สังเกตว่าเราจัดสรรเกมปุ๊บ แล้วทีนี้เราก็ไปที่ เราเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาถามก็ได้ครับ หรือว่านั่นไว้ก็ได้นะครับ ผมมาไล่ดูให้ เข้าไปที่คลังนะครับ นี่ภาษาไทยนะ หรือ Library นะครับ นี่คือเกมที่เราลงไว้นะครับ อันนี้ Xbox 360 วันก่อนนี้ผมเข้า CME ก็คือตัว Wii U นะครับ นี่คือ Wii U ของผมนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นไฟล์อย่างเนี้ยครับ ขึ้นมาให้นะครับ ที่ผมบอกไปมี PSX ใช่ไหม PSX ก็นี่ครับเกม PSX ผมนะที่มีอยู่ในนี้ ก็เล่นได้ ผมลองเข้าให้ดูสักเกมหนึ่งนะครับ เกมนี้แล้วกัน นี่แค่นี้เราก็เล่นได้แล้วครับ คือเราอยากเพิ่มเกมอะไรเราก็เพิ่มเข้าไป แค่นั้นเอง คือถามว่ามันสับสนตรงไหน มันสับสนตรงที่โฟลเดอร์เนี่ยมันผมกด reset มันโฟลเดอร์มันไม่ได้เหมือนกับ Windows ถูกไหมฮะ มันก็เลยทำให้สับสน แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไอ้นั่นหรอกครับ มันคล้ายๆกันนะเดี๋ยวผมเล่นเกมให้ดูด้วยเกม โอเค เนี่ยก็จะประมาณนี้ก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ถ้าเราจะกดออกเรากดได้เลย กดฝั่งนี้เสร็จปุ๊บออกจากเกมได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับสำหรับการติดตั้ง Emu ถ้าไม่เข้าใจไงก็คอมเมนต์เข้ามาถามแค่นั้นเองครับ ผมยังไงก็ได้ ผมรู้สึกว่าภาพมันชัดกว่า ภาพมันชัดกว่าที่เราเล่นกันนั่นนะ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ใช้งานได้ โอเคครับ